มันเป็นความเคยชินนะมันแก้ยากนะความเคยชิน นี่โชคดีนะ บางคนอายุยังน้อยๆเนี่ย มาสวดมนต์เนี่ย มีโอกาสนะ ถ้าสวดเป็นนานเข้า เพราะมันบันทึกทุกวันที่สวดไง บันทึกทุกวันที่สวด บางทีโลกเศษของกรรมในอดีตเนี่ย มันไม่ส่งผลเลยนะ คำว่าเศษของกรรมคือปานาตินากาเมมุสาสุราเนี่ย
มันกลายเป็นอโหสิกรรม
พอเราสวดมนต์เนี่ย มันล้างเศษ
ครับ
ของกรรม เศษของกรรมคือไม่มีสายใย ไม่มีไม่มีคู่กรณี
อ๋อ
คู่กรณีที่อธิษฐานไม่ ไม่ผูกเวรก็เหมือนเราเนี่ย นักปฏิบัติธรรมเขาก็ต้องอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐาน ใครที่ ที่เคยด่าเคยฆ่าเคยทำร้าย ข้าพเจ้าในอดีตเนี่ยของอโหสิกรรมประมาณเนี่ย นั่นคือ คนที่เราเคย คนที่เราเคย ฆ่าเคยอะไรแล้วโหสิแล้วไง นี่คือเศษแล้ว คือไม่มีคู่กรณีคือเศษไง แล้วอยู่ที่เราแล้วเราจะล้างโดยการสวดมนต์แล้ว
ครับอ๋อ ถ้าเราทำประจำก็มันก็เท่ากับล้างเศษกรรมนั้นไปเลยอ๋อ
ถูกฮะ ล้างสายใยแห่งกรรมไง ล้างนานๆเข้าสายใยตรงนั้นมันก็ความรู้สึกมันก็จะมีละ จะไปฆ่าสัตว์ก็ไม่กล้าแล้ว อาทิน <laughs> ปานาตินากาเม มุสาสุราก็เริ่มเริ่มแล้ว
เพราะงั้นเราก็ไม่ควรสร้างความเคยชินในกรรมที่ไม่ดี
ถูก มันก็ต่อสร้างดีก็ต่อดีสร้างไม่ดีก็ต่อไม่ดี
การการที่เสพข่าวอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นความเคยชิน แล้วก็เลิกยากแค่นั้นครับ
ถูก คือมนุษย์เนี่ยรู้ไปหมดแล้วทุกอย่าง จริงๆแล้วโลกเนี่ยนะ สังคมโลกเนี่ยนะวัตถุเนี่ยนะแต่ รู้ไม่รู้จักตัวเองนะ รู้ทุกอย่างแต่ไม่รู้จักตัวเอง เพราะมันความเคยชิน ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วจะไปไหน จะเกิดไม่เกิดในอนาคตจะเป็นโลกหรืออะไรไม่รู้นะ ภัย ภัยที่เกิดจากตัวเองก็ไม่รู้อีก เพราะมันติดโลก กิน จะจะกินจะนอนจะไปไหนเนี่ย ความรู้สึกก็ไม่มีละ แต่ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเวลาเรากินแล้วก็แผ่ทุกครั้งนะนะพูดถึง เวลาจะกินหรือจะอะไรเราก็จะมีความรู้สึกเรามองไปเราแผ่แล้วก็ มีความรู้สึกเราจะกินไม่กิน เวลาเขาชวนไปไหนเราก็มีความรู้สึกแล้วจะไปหรือไม่ไป เราไม่รู้รู้ถึงขนาดว่าไปแล้วเป็นอะไรหรอกรู้แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่น่าไป ก็จะไม่ไปอะไรประมาณนั้น มันเป็นประโยชน์นะพูดถึง